ดาวราหูจะย้ายนะครับในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับเวลาประมาณ 9 โมง กว่าๆนะครับประมาณ 9 โมง 44 นาที นะเป็นการย้ายของราหูที่เข้าเรือนเกษตราธิบดีของตัวเอง จะส่งผลอย่างไรนะครับกับทั้ง 12 ลัคนาราศี นะแล้วก็ในครั้งนี้ซินแสหมิงขอเริ่มจากชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลย ลัคนาราศีเมษนะครับคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ราหูที่ขยับย้ายตรงนี้เป็นการขยับย้ายไปสู่เรือนลาภะ นะครับฟังชัดๆนะครับลัคนาราศีเมษราหูย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะ หรือเรียกสั้นๆว่าเรือนลาภนั่นเองลาภที่แปลว่าลาภผลนะครับ การขยับย้ายของราหูตรงนี้นะครับจะอยู่ที่เรือนลาภที่ผมบอกเนี่ยไปประมาณปีครึ่ง ส่งผลในภาพรวมๆทั้งข้อดีข้อเสียคือ ในข้อดีนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษ แล้วตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองจากงานที่จะต้องเดินทาง จากธุรกิจที่จะต้องมีการติดต่อจากทางไกล ย้ำว่าประสบความสำเร็จ 100% นะครับ มีโอกาสที่จะก้าวขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว นะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีเมษโดยแท้ ฉะนั้นด้วยบทบาทของราหูที่จะมีการขยับย้ายตรงนี้ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่โดยปกติแล้วไม่ค่อยไปไหน นะครับชอบอยู่ใน safe zone ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิม นะครับถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองซินแสหมิงบอกเลยว่าจะมีความก้าวหน้าทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและในเรื่องของการเงิน เนี่ยคือข้อดีที่ผมมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดถือเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีเมษเลย นะ เป็นความโดดเด่นนะครับที่เห็นได้เด่นชัดของชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนข้อด้อยหรือข้อเสียนั้นคงจะบอกกันตรงๆนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมว่า ชาวลัคนาราศีเมษนะครับพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในธุรกิจที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงต่อความไม่ชำนาญของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงต่อกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้อง ให้เลี่ยงเลยไม่ฉะนั้นแล้วนะครับอาจจะเกิดความยุ่งยากที่หลัง อาจจะมีรายรับเข้ามาดีในช่วงต้นๆแต่สุดท้ายแล้วเกิดเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินได้ หรือถูกตุกติกได้นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นข้อเสียหรือข้อที่ควรระวังเรียกว่าเป็นข้อด้อยดีกว่า นะครับส่งผลในทิศทางดังกล่าวตรงนี้ อีกข้อหนึ่งนะครับหลายคนไม่รู้หรอกผมเชื่อมั่นว่าราหูที่อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นไม่น้อย สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็ไม่ต้องกังวลใดๆ นะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังนะครับอย่าพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพซ้ำซ้อนหรือชาวเมษนะครับที่ยังโสดอยู่แล้วไปชอบใครหรือใครมาชอบโดยไม่ดูหาอะไรเลยไม่ดูตาม้าตาเรือเข้าไปซ้อนเข้านะครับมีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นได้เหมือนกันฉะนั้นขอให้ดูให้รอบคอบนะครับ นะครับนี่แหละเนี่ยแหละแค่เฉพาะราหูในเรือนเนี่ยผมพยากรณ์ให้คุณฟังชัดๆอย่างนี้เลย เพราะราหูเล็งไปยังเรือนปุตตะด้วยมันมีโอกาสที่ความรักจะปุบปับปุบปับเกิดขึ้นมาเฉยๆในลักษณะนั้นแต่มันมักจะเป็นลักษณะของความรักในเชิงชู้สาว นี่ก็เลยอยากจะเตือนชาว ลัคนาราศีเมษเอาไว้ นะครับนี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงเกี่ยวกับดาวราหูที่จะย้ายในวันที่5พฤษภาคม2568 เวลา 9.44 น.นะครับจริงๆผมได้พยากรณ์ดวงชะตาทั้ง12ลัคนาราศี ของปี68ไว้ตั้งนานก่อนใครเลยตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วอ่ะ แต่ก็พยายามมาแยกย่อยให้ฟังโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่ออรรถรสในการฟังคุณจะได้รู้ว่าเอ้ยดาวดวงนี้ย้ายเราต้องการอะไรเราต้องระวังอะไรแล้วก็ราหูก็เป็นหนึ่งในดาวตรีเทพที่ผมได้บอกไปแล้วซึ่งมีดาวราหูพฤหัสแล้วก็เสาร์ในหมวดของดาวราหูสำหรับชาวลัคนาราศีเมษจึงมีข้อด้อยและข้อดีและข้อด้อยตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ขอให้โชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล